ชุดแข่งเป็นหนึ่งในสีสันของการแข่งขันฟุตบอล แฟนบอลต่างตั้งตารอว่าแต่ละฤดูกาลนั้นชุดแข่งของทีมรักที่ตัวเองเชียร์จะออกมาสวยงามแค่ไหน ซึ่งหากออกแบบมาสวยถูกใจเหล่าแฟนๆ ยอดขายเสื้อก็ย่อมถล่มทลายอย่างแน่นอน แต่ในคลิปนี้ค่ะเราไม่ได้จะพาไปชมชุดแข่งสวยๆเท่ๆแต่อย่างใด เพราะเราจะพาไปชม 7 ชุดแข่งสุดแปลก แต่ละชุดนั้นจะแปลกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ชุดแข่งแรกค่ะเป็นชุดแข่งจากทีมคูลทูรัลเลโอเนซ่าในปี 2014 เลโอเนซ่านะคะเป็นสโมสรในสเปนที่ก่อตั้งมาเกือบ 100 ปีแล้ว แต่ก่อนที่ฤดูกาล 2014-2015 จะเริ่มต้นขึ้น พวกเขาได้เปิดตัวชุดแข่งลายทักซิโดเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 90 ปีของสโมสร แต่เหล่านักเตะนะคะก็ได้ใช้สวมใส่แค่ในช่วงแข่งปรีซีซั่นเท่านั้นค่ะ ชุดแข่งชุดที่ 2 ค่ะ เป็นชุดแข่งของทีมโคโลราโดคาริบูส โคโลราโดคาริบูสนะคะ คือทีมในลีกอเมริกาเหนือ ก่อตั้งในปี 1978 และถูกยุบทีมไปในปี 1979 ดังนั้นชุดแข่งที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ จึงเป็นชุดเดียวที่ทีมนี้มี แถมยังได้กลายเป็นชุดระดับตำนานที่ถูกพูดถึงมาจนทุกวันนี้อีกด้วย ทั้งสีที่แปลกตานะคะ ตาสโมสรอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม เบอร์เสื้อที่มีขนาดใหญ่มาก ไหนจะพู่สีทองตรงหน้าอกนะคะ ที่ทำจากหนังอีกเอาเป็นว่าดูยังไงมันก็ไม่เข้ากันจริงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ นักเตะชุดนี้ลงแข่งแพ้ถึง 22 เกมจาก 30 เกมลีกเลยทีเดียวค่ะ ชุดแข่งชุดที่ 3 ค่ะ เป็นชุดแข่งจากทีมซาโมรา CF ในปี 2018 เห็นแวบแรกนะคะ ก็รู้แล้วค่ะว่าแปลก พอชุดแข่งชุดนี้นะคะ ได้ทำลวดลายเป็นรูประบบไหลเวียนโลหิตของมนุษย์ ตั้งแต่เสื้อไปจนถึงกางเกง ทางด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนตรงบริเวณรูปหัวใจนะคะ ก็ได้ประทับตาสโมสรลงไป แต่หากคุณคิดว่าชุดนี้แปลกนะคะ ให้ดูชุดถัดไปค่ะ ชุดแข่งชุดที่ 4 ค่ะ เป็นชุดแข่งจากสโมสร CD ปาเลนเซีย เป็นสโมสรที่ก่อตั้งในปี 2011 ค่ะ และถูกยุบไปในปี 2019 ถึงแม้ทีมจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ แต่ชุดแข่งที่เราเห็นอยู่นี้จะถูกจดจำตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะ เพราะนี่คือชุดแข่งในปี 2016 เป็นชุดลายกล้ามเนื้อนะคะ ที่สกรีนเต็มทั้งชุด ทั้งดูแปลกตาและดูน่ากลัวไปพร้อมๆกัน แต่ที่สำคัญนะคะ นี่คือชุดที่พวกเขาใช้ลงแข่งจริงในบ้านอีกด้วยค่ะ ชุดแข่งชุดที่ 5 ค่ะ ชุดจากทีม BDFC ทีมนอกลีกของอังกฤษ พวกเขาสร้างเสียงฮือฮาด้วยการออกแบบชุดแข่งที่แปลกแหวกแนวสุดขีดในปี 2021 โดยชุดดังกล่าวนะคะ มันไม่เหมือนชุดแข่งเลยด้วยซ้ำ ถูกออกแบบมาให้เป็นชุดโปร่งใส ใส่เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยก็ว่าได้ แต่ถึงจะแปลกและดูตลกนะคะ แต่ว่าชุดนี้ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อช่วยระดมทุนสำหรับโครงการต่อสู้กับโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ ชุดแข่งชุดที่ 6 ค่ะ ความแปลกของชุดแข่งในคลิปนี้นะคะ ยังคงเป็นชุดแข่งของทีม BDFC โดยชุดที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะ เป็นชุดแข่งที่เปิดตัวก่อนหน้าชุดโปร่งใสปีหนึ่ง ได้ถูกออกแบบให้เป็นลวดลายเบคอนและไส้กรอก เพื่อเอาใจสปอนเซอร์อย่าง Hex Food สปอนเซอร์สายอาหารของทีมนั่นเองค่ะ และชุดแข่งสุดแปลกชุดที่ 7 ค่ะ ชุดจากทีมลาโอยาลอกาในฤดูกาล 2012-2013 ชุดที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นชุดเยือนของทีมค่ะ ถูกออกแบบมาให้เป็นลายผักบรอกโคลี เนื่องจากสโมสรนั้นตั้งอยู่ในเมืองมูเซีย เมืองที่มีฉายาว่าสวนผักแห่งสเปนนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เหล่านักเตะของทีมยังสามารถคว้าแชมป์ลีกดิวิชั่น 3 ของสเปนในฤดูกาลนั้นมาได้อีกด้วย แถมเสื้อลายสวนผักนี้นะคะ ก็ขายดิบขายดี เพราะเป็นลายที่ถูกใจแฟนบอลอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือ 7 ชุดแข่งสุดแปลกที่เรานำมาให้เพื่อนๆได้ชม ความจริงแล้วยังมีชุดแข่งแปลกๆอีกมากมายเลยนะคะ แต่หลายๆชุดนั้นก็จะเป็นพวกชุดที่เป็นลวดลายของอาหารและผลไม้ ดังนั้นเราจึงหยิบยกมาให้ดูเพียง 7 แบบเท่านั้น ส่วนวันนี้ค่ะ พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามพวกเราไว้เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ